สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างศูนย์บำบัดรักษาผู้ป่วยมะเร็งครบวงจรที่จังหวัดปทุมธานี เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมยากไร้ทั่วประเทศ ให้ได้รับการตรวจและรักษาอย่างทันท่วงที ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิกาญจนบารมี
มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดในผู้หญิง สถาบันวิจัยมะเร็งนานาชาติ องค์การอนามัยโลกพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีผู้ป่วยรายใหม่กว่า สอง ล้านคน และเสียชีวิตกว่า หกแสน คน ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่ประเทศไทยพบผู้ป่วยรายใหม่ปีละกว่า สองหมื่น คน หรือ ห้าสิบห้า คนต่อวัน และ หนึ่งในสี่ของผู้ป่วยทราบในช่วงระยะสุดท้าย ซึ่งทำให้การรักษาเป็นไปได้ยาก ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับทราบถึงความเดือดร้อนของผู้ป่วยมะเร็งที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ต้องรอรับการรักษาด้วยความทรมานเป็นเวลานาน จึงทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างศูนย์บำบัดรักษาผู้ป่วยมะเร็งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ภายใต้โครงการกาญจนบารมี พร้อมพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนจัดตั้งมูลนิธิกาญจนบารมี เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิ
พระองค์ก็ เสด็จเยี่ยมประชาชนที่ ศูนย์ พักฟื้นผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ปทุมธานีที่พระองค์ก็ทรงทราบถึงปัญหาของประชาชนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งว่ามีความเดือดร้อนยังไงต้องไปพักที่นั่นเพราะไม่มีสถานที่รักษาพยาบาล ขณะนั้นโรงพยาบาลใหญ่ๆหรือว่าโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยเท่านั้นที่จะมีหน่วยที่รักษาโรคมะเร็ง ดังนั้นพระองค์จึงมีพระราชดำริว่าน่าจะจัดจัดตั้ง โรงพยาบาลหรือว่า ศูนย์ที่จะบำบัดรักษาโรคมะเร็งที่ที่นั่นเพื่อให้ประชาชนไม่ต้องรอนานประชาชนจะได้ ได้รับการรักษาได้ทันท่วงที
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่า ศูนย์มหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี สถาบันมะเร็งแห่งชาติ ซึ่งปัจจุบันได้ยกระดับเป็นโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี และเพื่อการค้นหาในเชิงรุก มูลนิธิร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข จึงจะทำโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม ด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่หรือแมมโมแกรม เพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมให้แก่สตรีกลุ่มเสี่ยง ตลอดจนผู้ด้อยโอกาสที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดารและมีฐานะยากจนทั่วประเทศ ให้ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็ง โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย หากตรวจพบระยะแรก การรักษาหายจึงมีโอกาสสูงและลดอัตราการเสียชีวิต
ถ้าเอ็กซเรย์เต้านมโดยเครื่องแมมโมแกรมเนี่ยมันสามารถเจอก้อนประมาณสองมิลหรือสามมิล ดังนั้น สองสามมิลเนี่ยโอกาสที่จะโอกาสที่จะแพร่กระจายไปน้อยมากการรักษาจึงหายขาด เพราะฉะนั้นประชาชนที่อยู่ในชนบทนะส่วนใหญ่ก็จะมาหาแพทย์ด้วยก้อนโตๆแล้วเพราะไม่ได้ระวังตัวไม่ได้ตรวจเต้านมด้วยตนเองก็จะเป็นระยะหลังๆโอกาสเสียชีวิตก็จึงมากนะครับดังนั้นโครงการเราเข้าไปเนี่ยก็ไปช่วยคนที่ด้อยโอกาสคนที่ไม่มีโอกาสที่เข้าถึงบริการจริงๆให้ได้รับการ ค้นพบตั้งแต่ระยะเริ่มแรกการรักษาหายขาดก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
การลงพื้นที่แต่ละครั้งประกอบด้วยรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ รถสาธิตและตรวจมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ รถนิทรรศการและให้ความรู้โรคมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ และรถตรวจเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพสูง ออกหน่วยให้บริการทุกอำเภอทั่วประเทศ รวม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก ครั้ง
พระองค์ท่าน มีพระราชบายให้ลงหน่วยเนี่ยเข้าไปบริการประชาชนในพื้นที่ที่ยากจนพื้นที่ที่ด้อยโอกาสจริงๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจที่เราได้ทำงานสนองพระราชบายของพระองค์ที่จะให้ ประชาชนด้อยโอกาสได้เข้าถึงบริการด้วยครับ
ปัจจุบัน โครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ดำเนินการสู่ปีที่ เจ็ด ซึ่งตรวจคัดกรองมะเร็งให้ความรู้กับหญิงกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ห่างไกลมากกว่า สองแสนสี่หมื่น คน ทำให้สามารถคัดกรองผู้ป่วยมะเร็งในระยะแรกได้เกือบ เก้าร้อย คน และส่งต่อไปรักษายังโรงพยาบาลต่างๆ อันเป็นการมอบชีวิตใหม่ให้ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมทั่วประเทศ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมการออกหน่วยให้บริการ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
สำนักพระราชวังขอแจ้งเปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้อง สำนักพระราชวังได้แจ้งเปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆซึ่งประกอบด้วยพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระราชวังบางปะอินพระตำหนักภูพิงราชนิเวศโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ส่วนพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินจะเปิดให้เข้าชมในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ